วัดป่าเขาล้อม อำเภอท่าตะเกียบ จังหวัดฉะเชิงเทรา ขอเชิญร่วมงานเจริญอายุวัฒนมงคล มุทิตาสักการะ 6 รอบ 72 ปี พระอาจารย์ชาญธรรมชโย ศิษย์สายหลวงปู่เทศ เทศรังสี ในวันศุกร์ที่ 6 พฤศจิกายน 2563 ร่วมพิธีสวดมนต์ปฏิบัติธรรมจำศีล ฟังพระธรรมเทศนา และงานพิธีวางศิลาฤกษ์ อาคารศาลา อนุสรณ์สถานชาตการ 150 ปี หลวงปู่มั่นภูริทัตโต เป็นที่ตั้งประดิษฐานรูปเหมือน หลวงปู่ครูบาอาจารย์ สายพระป่าทุกรูป ที่แกะสลักจากไม้ตะเคียนทอง ร่วมเป็นเจ้าภาพเสาไม้ตะเคียนทองจำนวน 20 ต้น ต้นละ 15,000 บาท ร่วมทอดผ้าป่าสร้างตัวอาคาร กองละ 1,999 บาท หรือตามกำลังทรัพย์กำลังศรัทธา ติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ 081-906-7845 ที่พระอาจารย์ชาญธรรมชโย เจ้าวาดวัดป่าเขาล้อมได้ทุกวัน
แก้วทั้งเจ็ดชั้น มาป้องกันห้อมล้อมรอบครอบทั่วอนัตตา